ตักลงปลาก็มา ทำหอยนะครับผม สูตรของผมครับแบกแนวครับ มันจะมีตะไคร้มี ใบ นี่ครับ ผมจะยำหอยนะครับ พริกผมใช้พริกสดหั่นครับ หั่นละเอียดนะครับ พริกสดนะครับ แล้วยิ่งมีตะไคร้ นี่ครับ สีสันมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อยากทำสูตรอื่นบ้างนะครับ สูตรที่เขาคิดค้นมาสูตรเดิมๆมันจำเจครับต้องคิดค้นสูตรมาใหม่ครับ คนเราเกิดมาต้องคนคนเข้าไป คนเข้าไปครับ นี่ครับ สีสันครับ นี่ครับ ยำหอยครับ ต้องเน้นผักครับใส่ผักด้วยครับ ผักไม่ใช่ผักหอมนะครับเป็นผัก นี่ครับ แต่ต้องใช้ข้าวคั่วนิดนึงครับ มันจะออกใบนี้จะออกเปรี้ยวๆหอมๆนะครับไม่รู้ใบอะไรผมก็เอามาใส่ครับ นี่ครับ สีสันนะครับ ถ้าบางคนก็กินแก้มเบียร์นะครับ นี่ครับ ยำนะครับนี่คือยำของแท้ครับ ทางนี้ก่อนครับ